วันนี้เขามาในมาดใหม่ผมสีดำ
ใคร
พี่พันธุ์ไง
มาเดี่ยวป่ะนี้
ใช่ไหมไปย้อมผมมาด้วยฮะ
เดี๋ยวผมมา
ผมมาด้วยนะย้อมผมมา นิวพันธุ์
มาแล้วตรงนี้โอเค อ่อนมาให้พี่พันธุ์ ลงมาไหลทะลุช่องโอ้โหเผื่อไปนิดเดียว ลูกนี้ ไอ้คนตัวเล็กชื่ออะไรนะคนตัวเล็กชื่ออะไรนะเปียว แบงค์โอเค ท็อปสี่ มาแล้วไหลมาให้กาย ดึงบอลไว้ตรงกลางให้ท็อปสี่อีกทีนึง ท็อปสี่มาที่ท็อปหนึ่ง ท็อปหนึ่งแต่บอลลั่นนิดนึงยังไปได้ตรงนี้ท็อปหนึ่งกระชากขึ้นไปแล้วไหลยกขึ้นไปตรงนี้โอ้ยตรงนี้แบงค์ไม่รู้การตรงนี้ไปไม่ทันลูกออกหลังไปเลย ที่พี่ต้อมให้ต่อมาพี่ตั้มครับผม ตั้มข้ามฟากไปเลยที่จ็อกกี้ จ็อกกระชากขึ้นมาแล้ว จ็อกยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบ อะไรนะ คืออะไรวะ อ้าว
เนี่ยมันไลฟ์ดูตัวพี่อยู่เนี่ย
แล้วกดไงวะ
นี่เดี๋ยวผมกดดูให้
<laughs> ไอ้เหี้ยกูก็ถ่ายตั้งนาน ลืมดู
ไหนวะกลับ
ต้องออกก่อนวะ
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก มีนี่สลับ
เออถามดิ
กล้อง
เออโอเค thank you กูก็มัวแต่พกเอาเหี้ยไลฟ์เห็นตัวเองตั้งงั้น หล่อเลยกูคนนี้
นี่ผมเปิดดูเนี่ย
เออไม่งั้นก็ไลฟ์จนจบอ่ะ <laughs> ไปแล้วครับเออไปที่จ็อกทางซ้าย จ็อกยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบอีกแล้ว มาที่ F F จะเปิดเข้ามาที่ท็อป4ท็อป4กลับมา F อีกทีนึง เอฟตอนนี้ดึงบอลไปก่อนมาที่ท็อปหนึ่งครับมาแล้วครับนี่ท็อปหนึ่งกระชากแล้วท็อปหนึ่งกระชากขึ้นไปแล้วท็อปหนึ่งบอกใหญ่กว่า แต่รถด่าพี่ตั้มไปหนึ่งดอกเอาแล้วมาที่ ชื่ออะไรวะแบงค์จำผิดเลยออกกับนัทออนยังไงนัทออนยกไปตรงนี้พันมงไม่ถึงตรงนี้ เอฟออกขวาไปที่ท็อปสี่ ท็อปสี่ตัดเข้าในให้กายกายแล้วกายกระชากแล้วกายจะดึงบอลอยู่กายคุกคิกอยู่กายบังไว้โดนต่อจิ้มออกไปได้ ต่อให้กับตันออนตรงนี้ ตันออนยกไปให้กับจ็อกจ็อกจับลูกนี้โอ้โหลั่นไปนิดเดียว
ไม่มีมะเดี่ยวที่เป็นภาระแต่เขามีเอ็กซ์ที่เป็น
เกือบ พาไปเป็นภาระต่อ เอฟจะเปิดขึ้นมาจากประตู เอฟส่งให้ท็อปหนึ่งใกล้ๆท็อปหนึ่งเล็งแล้ว มองอยู่มองอยู่เป็นหนีเบียร์หนี ใช่ใช่ โอ้โยนขึ้นไปแล้วนี้ไม่มีใครเข้ามือพี่ต้อมพี่ต้อมจะเร็วมาที่ตั้มตั้มคืนต้อมไปก่อนต้อมไว้ต่อ ยกมาให้อ่อนครับอ่อนมาตรงกลางอ่อนจับบอลไม่อยู่นี่อะไรวะเนี่ยกายตัดไปได้กายเลี้ยงเข้าไปกาย ขู่ฟันอยู่ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบ นิดเดียวครับลูกนี้เกือบเสียประตูไปแล้วมาแล้วมาที่ ต่อให้อ่อนให้พี่พันธ์แตะบอลไว้พี่พันธ์บอกใหญ่กว่าคืนหลังมาพี่ตั้มคืนไปพี่พันธ์แล้วพี่พันธ์หันหน้าแล้วยิงด้วยขวานี่โอ้โหทางคายนิดเดียวชนเสาบนเลย สวยสวยครับตรงนี้ มาครับหนึ่งยำเดินบอลขึ้นมาที่แบงค์ คือหลังไปก่อนเลยที่ท็อปหนึ่งแล้วก็ท็อปสี่ วันนี้ยืนหลังคู่เลยสองท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทำออกเฉยเลยอะไรวะเนี่ย พี่พันธ์เปิดข้ามฟากไปที่จ็อกเอาละครับจ็อก
ทีมตัวต่อ
เลงแล้วจ็อกไหลให้กับกัปตันออนกัปตันออนดึงบอลลูกนี้โอ้โหโดนจิ้มไปได้โดยท็อปหนึ่ง
ตัวต่อกลับอะไรอ่ะ
ดิวซีไอ้นี่พิเศษกรุงเทพ โอ้โหนี่โอ้โห ลูกนี้น่าเข้าเหลือเกินโอ้โหวืดไปดอกหนึ่ง
ต้องเขียนว่าอะไรพิเศษ
พิเศษ พิเศษ เตะไข่ ตอนนี้ครับเอฟจะเปิดเข้ามา เอฟยังไม่เปิดหลอกไปก่อนให้กับท็อปหนึ่ง ท็อปหนึ่งมาที่แบงค์เอาละครับแบงค์กระชากขึ้นมาแล้วทางซ้ายแบงค์ดึงบอลไว้แบงค์จะแบงค์ไปได้ไปเฉยเลยแบงค์เปิดเข้าไปตรงนี้โอ้โหยิงครับยิงไม่ตรงกรอบบทไปนิดเดียว ตอมจะเปิดเกมเข้ามาครับตรงนี้ พี่ตั้ม ทำมาต่อ ดึงบอลไว้ต่อชาแล้วต่อชากแล้วต่อให้กับตันออนไหลไปติดท็อปหนึ่งเอาเข้าทางต่ออีกทีหนึ่ง รับบอลด้วยรับบอลด้วย ไปผ่านไหลมาตรงนี้ท็อปสี่เอามาไม่ได้ท็อปสี่โตกลับแล้วไหลมาตรงนี้โอ้โหติดตั้มนิดเดียวจ็อกติดเอาละมาที่กาย คูคิกอยู่เอาละครับหลุดไปสองคนกัปตันออนตรงนี้ยิงด้วยขวานี้ข้ามคานไปเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ACE
ACE ใช่ใช่
จะมา
กำลังมา
DOC
DOC ไปที่กายทางขวา กายมาที่ท็อปหนึ่ง กลับไปที่ F F บอกให้เดินไปเดินไปอย่าวิ่งเดี๋ยวเหนื่อย F หักมาที่ท็อปหนึ่งอะท็อปหนึ่งโยนเร็วทันทีตรงนี้เห็นพี่ต้อมเผลอไอ้โอ้โหพี่ต้อม
กี่ชั่วโมงอ่ะ4 ชั่วโมง
สูญญานโอนาน่า2 ชั่วโมง ต้อมเคลียร์ไปก่อนเลยครับลูกนี้จ็อกเอาบอลลงด้วยเข่านี่จับบอลไม่อยู่ยังเข้าทางกายอยู่กายกระชากแล้วกายหักเข้ากลางมาท็อปสี่ท็อปสี่มีพื้นที่เยอะเลยท็อปสี่ตรงนี้ทำไงต่อ ไหลมาให้กับแบงค์แบงค์จะเบิ้ลเร็วทีกับตันอ่อนได้บอลอยู่ไหลมาที่พันพี่พันพี่พันล็อกหนึ่งทีพี่พันยังไงพี่พันหันหน้าพี่พันไหลให้จ็อกจ็อกกี้จ็อกยิงด้วยขวาโอ้โหไม่ตรงกรอบอีกแล้วตรงนี้โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย หากเสาออกไปนิดเดียว ตอนนี้กล้องเริ่มลงมาข้างล่างอีกแล้ว ยืดก่อนยืดก่อน ครับหนึ่งออกมาที่เปียวเปียวไม่ได้พากนานเลย เปียวได้บอลอยู่ เปียว เขามีเอียมมาแล้วนี่ไม่เหรอต่อตัดมาไม่ได้ให้กับตันอ่อนเขาตอน เล็งแล้วตอนยิงไกลตรงนี้ไม่ตรงกรอบอีกแล้วโอ้ย เอฟไหลมาท็อปสี่ ออกไปที่เปียว เปียวมองไกลแล้วเปียวยิงไกลเลยลูกนี้โอ้โหต่อตัดไปได้ต่อกระชากแล้วต่อกระชากแล้วต่อไอ้ซับบอลลั่นต่อบอกยังเอาคืนมาให้ก็เอาวะตรงนี้บอกงี้เอาแล้วตรงนี้พี่ตามยังไงพี่ตามยิงแม่งเลยพี่ตามเลยเหมือนจะหลอกอะไรวะเนี่ยโอ้โหเกือบส้มหล่นเกือบส้มหล่นโอ้โหไม่สื่อสารกันครับตั้มกับต้อมตั้มกับต้อมเพื่อนกันสมัยเรียนโอ้โหเปียวยิงขวาตรงนี้ข้ามข่าวไปเลยโอ้โหเพื่อนกันสมัยเรียนไม่ได้คุยกันก่อนตรงนี้เกือบโดน มาแล้วมาที่ต่อ มาดีครับสวัสดีครับเว้ย ยอด ยังไงเขาอ่อนให้กับจ็อกหลุดไปทางซ้ายแล้วจ็อกไหลมาทางโอ้โหเอฟสกัดไปได้นิดเดียวได้เตะมุมได้เตะมุม
เสมอก็อยู่นี่เนี่ย
เสมออยู่เสมออยู่ ห้อยคนหนึ่งห้อยคนหนึ่ง อ่อนจะเตะเข้าไปยกเข้าไปตรงนี้ จ็อกเอ้ยจ็อกยังไงจ็อกจะเอามือจับให้ต่อดึงมันไว้ต่อล็อกไหลมาผ่านโลกนี้โอ้โหยิงกึ่งยิงผ่านโอ้ยิงถึงใจปะเนี่ยตกใจเลยจ่อๆนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบวันนี้โอ้โหวันนี้ยิงไม่ตรงกรอบเลย F F F โยนดาวเลยครับต่อตัดไว้ได้หลุดมาถึงแบงค์ไม่ทันนี่ได้เป็นลูกเตะเข้ามา แบงค์จะเตะเข้ามาลูกนี้ แบงค์ให้กับท็อปหนึ่งท็อปหนึ่งยังไม่รู้กันเอาละพยพันธ์ตัดไม่ได้พันไหลเร็วที่ให้กับจ็อกกี้จ็อกกี้แตะหนึ่งจังหวะยิงเรียบร้อยจ็อกกี้ จ็อก สวยครับวันนี้ จากจังหวะโต้กลับลิ้นรัวด้วยโต้กลับ อย่าลืมตามช่องนะครับผมหนีเมียเตะบอล กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปมะกรูดด้วยเอาละครับท็อปหนึ่งยิงไกลเร็วนี้ไม่ตรงกรอบ มาที่ต่อแล้วครับตอนนี้ ต่อไหลพี่อาพี่ตั้มตั้มแต่บอลยาวหนึ่งเอาบีบเดียวแล้วท็อปหนึ่งยิงนี่โอ้โหล้มตัวยิงตามสูตรโดยเตอร์จุฑาเลยเนี่ย นะ เกือบไปเอาต่อยกมาเลยตรงนี้เอาแล้วครับใครลงมาแล้วเนี่ยพี่เบิร์ดลงมาตอนไหนเนี่ยพี่เบิร์ดไหลไปแล้วให้กับท็อปสี่เอาแล้วครับต่อตัดไปได้ต่อยกลูกนี้เอาแล้วครับ จ็อกได้แล้วจ็อกยังไงจ็อกตั้งป้อมจ็อกไหลพี่พันธุ์โล่งๆโอ้ยลูกนี้ใจเผื่อไปหน่อยพี่พันธุ์บอกไอ้เหี้ยไม่ทัน โอ้ย
ลงเลยลงเลย
เจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปลงแล้วเนี่ย
ลงเลยเจ๊แข่งเท้าก่อน
Thank you for watching.
ได้ดีครับ ไอ้มี่มาเหรอ
Subscribe to my channel.
น่าจะยืมโกทีเนี้ย